สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับหลังจากที่จบเดือนกันยายนแล้วนะแล้วก็พูดถึงตัว Bitcoin เนี่ยเทียบกับมูลค่านะของกับดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็กับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ด้วยนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับภาพใหญ่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาก็ถือว่ารอดจากการ government shutdown แล้วนะครับหลังจากที่สภาคองเกรสนั้นเนี่ยก็เห็นชอบร่างกฎหมายขยายการใช้จ่ายไปอีก สี่สิบห้า วันนะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็ไม่รวมค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประเทศยูเครนนะครับก็ถือว่าจบดราม่าเรื่องของ government shutdown นะของทางสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับในส่วนของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าจบเดือนกันยายนแล้วนะครับก็ถือว่า ในเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็จบนะผลตอบแทนของ Bitcoin ก็ประมาณสัก สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นะซึ่งก็เป็นปี ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับคล้ายๆกับปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งปีก่อนการ halving Bitcoin นะที่ตอนนั้นติดลบนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะและก็ปี สองพันสิบห้า เนี่ยเดือนกันยายนติดบวกมาประมาณ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งปีในปี สองพันสิบห้า ที่เป็นหนึ่งปีก่อน Bitcoin halving นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นั้นเนี่ย Bitcoin ติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงเดือนกันยายนนะครับแต่โดยภาพใหญ่แล้วนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะตามสถิตินะครับของตัว Bitcoin ตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยโดยส่วนใหญ่เดือนกันยายนก็จะเป็นเดือนที่แดงค่อนข้างเยอะนะครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นอีก เอ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนน้อยนะที่ติดบวกนะในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้นะครับแล้วก็ไอเดียเรื่องของหนึ่งปีนะครับก่อนการ halving ของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เอ่อ สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพันสิบเอ็ด นั้นเนี่ยอย่างเช่นปี สองพันสิบเก้า นะเราจะสังเกตเห็นว่าครึ่งปีแรกนะครับ จะเขียวนะส่วนใหญ่จะเขียวนะครับครึ่งปีหลังส่วนใหญ่ก็จะแดงนะครับในปี สองพันสิบห้า เองครึ่งปีแรกเราเห็นว่าเอ่อหลายเดือนนะครับ สี่ในหกเดือนนั้นเนี่ยแดงนะดังนั้นครึ่งปีหลังก็จะเขียวนะครับห้าในหกเดือนเขียวในครึ่งปีหลังนะครับในปี สองพันสิบเอ็ด เองนั้นเนี่ยครึ่งปีแรกส่วนใหญ่เขียวนะครับมีแค่หนึ่งเดือนที่แดงนะครับดังนั้นครึ่งปีหลังนะครับก็จะแดงนะห้าในหกเดือน ของครึ่งปีหลังเนี่ยแดงนะในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนะจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ย มีส่วนใหญ่เขียวนะครับ เรียกว่าห้าในหกเดือนแรกนั้นเนี่ยเขียวนะ ดังนั้นถ้าเทียบข้อมูลตามสถิตินั้นเนี่ยก็ถือก็อาจจะเห็นครึ่งปีหลังส่วนใหญ่ก็จะแดงนะครับตอนนี้เราเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยถ้าเทียบนะครับตามข้อมูลตามสถิติตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ นะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขียวนะครับก็ต้องมาดูกันนะว่าตุลาคมนั้นเนี่ยจะเขียวหรือเปล่านะ ถ้าว่าถ้าแต่ว่าถ้าเกิดเทียบนะเฉพาะดูเฉพาะปีนะครับที่เป็นหนึ่งปีก่อนการ halving นั้นเนี่ยถ้าครึ่งปีแรกส่วนใหญ่เขียวนะครับครึ่งปีหลังก็จะแดงนะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า ครึ่งปีหลังที่เหลือนะครับตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนั้นเนี่ยจะแดงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราเห็นเขียวมาแล้วนะที่เดือน กันยายนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Bitcoin เองนะเนี่ยถ้าเกิดดูนะครับในภาพใหญ่ๆนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปแตะนะครับที่ประมาณ ที่ประมาณเอ่อสองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งนะที่เราจะเห็นนะ pattern ของตัว Bitcoin นะตั้งแต่ช่วงต้นปีตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับจนถึงตอนนี้นะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า เราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ย ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงประมาณเดือน มกราคมปีนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะ sideway นะครับดูน่าเบื่อนะหลังจากนั้นก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ sideway นะครับ น่าเบื่ออยู่สักพักหนึ่งนะหลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ดู sideway นะครับ เรียกว่าตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะจนถึงเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยดู sideway แล้วก็ย่อต่ำลงมาด้วยนะแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับหลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมาแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับแล้วก็ sideway อยู่ตอนนี้นะก็ต้องมาดูกันนะว่า ตรงหลังจากตรงนี้เป็นต้นไปนั้นนั้นเนี่ยจะวิ่งขึ้นไป จะวิ่งขึ้นไปเหมือนที่เคยทำมาในครึ่งปี ในครึ่งปีแรกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะย่อต่ำลงมาแต่ไอเดียก็คือว่า sideway นะวิ่งขึ้นไปนะ sideway วิ่งขึ้นไปนะ sideway วิ่งขึ้นไปนะ sideway ย่อตัวต่ำลงมานะครับ sideway แล้วก็ต้องมาดูกันว่าจะวิ่งขึ้นไปหรือว่าจะย่อต่ำลงมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเทียบกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนั้นเนี่ย จะสังเกตเห็นช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงที่ Bitcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ยกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นั้นเนี่ยสาเหตุนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดเราดูนะครับเทียบกับข้อมูลตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับในช่วง ประมาณ เดือนสิงหาคมนะในช่วงเดียวกันที่ Bitcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average เนี่ยก็เป็นช่วงนะที่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยย่อตัวนะต่ำลงมาแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะนั่นก็เป็นผลกระทบนะไปที่ตัว Bitcoin นะที่เรียกว่า knock Bitcoin นะครับดาวต่ำลงมากว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นนะว่า Bitcoin ในช่วงเดือนกันยายนนั้นเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนนั้นเนี่ยก็ทำผลงานได้ประมาณเกือบ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับในขณะที่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับตรงนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นการวิ่งสวนทางกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบนะมูลค่านะครับตัว เทียบสัดส่วนนะครับเทียบมูลค่านะเอาตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หารด้วยราคานะของตัว Bitcoin นะก็จะได้กราฟตามเส้นตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับกราฟตรงนี้ถ้าวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยหมายความว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin นะก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมนะต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยทำผลงานนะได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะไปจนถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ เอ่อ สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนประมาณสักมิถุนายนนะครับ จนถึงประมาณต้นเดือนกรกฎาคม Bitcoin เนี่ยทำผลงานนะได้ดีนะครับกว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ช่วงมิถุนายนนะครับจนถึงประมาณเดือนกันยายนนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็เดือนตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนจนถึงตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับทำผลงานได้ดีกว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ซึ่งไอเดียเนี่ยก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin หลังจากนั้น Bitcoin ทำผลงานได้ดีกว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะ แล้วก็ Bitcoin ทำผลงานได้ดีนะครับกว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ จนตอนนี้แตะนาทีเส้น ยี่สิบ weekly moving average พอดีนะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นเนี่ย จะกลับนะมาทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin หรือเปล่านะครับ จะ วิ่งขึ้นไปนะครับ จะวิ่งขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าจะ ย่อตัวต่ำลงมานะ ถ้าย่อตัวต่ำลงมานั้นเนี่ยหมายความว่า Bitcoin ยังทำผลงานได้ดีกว่าตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องตามดูข้อมูลกันต่อไปนะครับ ในส่วนของตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะ ตัวดอลลาร์เองนั้นเนี่ย ตอนนี้เองนะครับก็เรียกว่าเขียวติดต่อกันมา เขียวติดต่อกันมาประมาณ สิบเอ็ด สัปดาห์แล้วนะ ซึ่ง ในเดือนกันยายนนี้นั่นเนี่ยที่เราเห็น Bitcoin เอ่อ เป็นแท่งเขียวเนี่ยก็ถือว่าเหมือนจะเป็นแท่งเขียวนะครับ เทรนเหมือนกับตัว เอ่อ ดี เอ็กซ์ วาย เลยนะครับ ที่เดือนกันยายนตรงนี้นะ ตัว เอ่อ ตัว Bitcoin เนี่ยทำแท่งเขียวนะครับ ตัว ดี เอ็กซ์ วาย ก็เขียวเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูกันนะว่าเทรนนั้นเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย ตัวดอลลาร์กับตัว Bitcoin นั้นเนี่ยวิ่งสวนทางกันนะ แต่ว่า ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้นะครับ เราเห็นว่าเทรนนั้นเนี่ยเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมจับตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะหารนะครับด้วยมูลค่านะครับ ของตัวราคาของตัว Bitcoin นะก็จะสังเกตเห็นนะว่า ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย แท่งนะสีเขียวตรงนี้วิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าแท่งสีเขียวตรงนี้วิ่งขึ้นไปเนี่ยหมายความว่า Bitcoin สูญเสียมูลค่านะครับ ในมูลค่าของ ยู เอส ดี นะครับ ถ้าย่อต่ำลงมาเนี่ยก็คือ Bitcoin นะครับทำมูลค่า เพิ่ม ทำมูลค่าได้ดีนะครับทำ performance ได้ดีนะกว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราเห็นนะว่าแท่งเทียนแท่งตรงนี้เนี่ยวิ่งขึ้นไปนะ Bitcoin สูญเสียมูลค่านะ Bitcoin ทำ performance ได้ดีกว่า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ตัว ดี เอ็กซ์ วาย ก็ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะครับ ตอนนี้เองดูเหมือนจะย่อตัวต่ำลงมาอยู่นะ ก็ต้องมาดูกันว่าจะแตะลงมาที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองดูภาพใหญ่นะ ตั้งแต่ช่วง ที่ Bitcoin เนี่ย เกิดขึ้นมานะครับในช่วงปี สองพันสิบ นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ ปี สองพันสิบสอง นะครับ จนถึงตอนนี้นะประมาณสัก สิบ กว่าปี สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยสูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองวัดดูนะตั้งแต่ช่วงปี สองพัน สิบสอง เป็นต้นมานะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยตัว ดี เอ็กซ์ วาย นั้นเนี่ยสูญเสียมูลค่านะให้กับตัว Bitcoin ไปไปประมาณ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะอย่างที่ผมแชร์ให้ดูนะครับตัวสกุลเงินอื่นๆนะในรอบสิบปีที่ผ่านมานะครับเทียบกับตัว ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าตัวดอลลาร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะสูญเสียมูลค่านะให้กับตัว ดี เอ็กซ์ วาย แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะถ้าเกิดดูสกุลเงินต่างๆนะเทียบนะกับตัวดอลลาร์ ในรอบสิบปีที่ผ่านมานะเวเนซุเอลานะครับเงินสกุลสกุลเงินของเวเนซุเอลาเนี่ยเรียกว่า ย่อตัวต่ำลงมาสูญเสียมูลค่าให้กับดอลลาร์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับติดลบทั้งหมดเลยนะดังนั้นในรอบสิบปีที่ผ่านมามีแค่เท่าที่ดูข้อมูลตอนนี้ก็มีแค่ตัว Bitcoin นะที่ ไม่ได้สูญเสียมูลค่านะครับ ให้กับตัวดอลลาร์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับในถ้าเทียบมูลค่ากับดอลลาร์ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์ Bitcoin เป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก็พูดตามข้อมูลตรงนี้นะที่ มันโชว์ให้เราเห็นตรงนี้นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ เอ่อยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องแล้วก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ